สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มาแนะนำเหรียญหลวงพ่อจรัลนะครับ วัดช่องลม2นะครับ แต่รุ่นนี้จะไปออกที่วัดศาลาลอยนะครับปี 2535 นะครับ นี่เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนท่านอาจารย์จรัลเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันห้าแบบนี้นะครับ นี่ เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ใบหน้าของท่านอาจารย์จรัลนะครับ นี่แล้วก็จะปรากฏเห็นไรผมด้วยนะครับ นี่นะครับผม พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูจีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่มือท่านอาจารย์จรัลนะครับใหญ่มากเลยนะครับ นี่ จีวรนะครับ นี่แกะได้สวยงามนะครับ ดูนะครับพื้นเหรียญกับขอบนะครับตั้งฉากกันเลยนะครับ นี่เป็น ลักษณะของเหรียญแท้นะครับ นี่พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับขอบตั้งฉากนะครับ นี่บริเวณหัวเขาจะปรากฏเป็นกลุ่มเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับก็จะเขียนว่าอาจารย์จรัลนะครับ นี่ปัญญาธโรนะครับผม นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง นี่ลักษณะของเส้นยันนะครับคมชัดลึกนะครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับพื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ขอบด้านข้างก็จะตั้งฉากคมชัด นี่ มีความคมชัดให้เห็นเป็นแท่งๆเลยนะครับ ในส่วนของยันและอักขระเลขยันนะครับ นี่ ส่วนตัวอักษรด้านล่างนะครับ เขียนวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับผม 2535 นะครับ นี่ บนขอบด้านบนขอบเหรียญนะครับ จะปรากฏรอยคล้ายๆรอยตะไบนะครับ นี่ให้เห็นอยู่บ้างนะครับ นี่ หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็มีเจาะมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับ รูค่อนข้างเล็กนะครับ นี่ตรงนี้ตรงคอเหรียญก็มีบ่า ตรงคอเหรียญอยู่นะครับ นี่ ส่วนขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่เห็นรอยฉีกขาดและรอยปั๊มนะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้ก็ไปออกที่วัดศาลาลอยนะครับ ท่านอาจารย์จรัญก็ปลุกเสกให้อย่างดีนะครับผม นี่ ก็เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ก็ยังไม่แพงนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยปลายๆนะครับผม นี่ชั่วโมงนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่เหรียญนี้สวยงามมากนะครับ นี่ ของลูกไข่นะครับ จะออกที่วัดสันลอยจะสร้างน้อยกว่าแบบเสมานะครับ นี่พบเห็นได้น้อยกว่านะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ